ครับสวัสดีครับอยู่กับร้าน beenas นะครับก็วันนี้อยู่กับผมนะครับช่างบิ๊กนะครับพามาดูไซต์งานที่ beenas ดูแลนะครับจะมี EP แรกไปแล้วนะครับหมู่บ้าน Bangkok Boulevard เทพารักษ์บางนานะครับแถวๆนี้เคยเล่าไปแล้วขอเล่าอีกรอบหนึ่งแล้วกันที่นี่เนี่ยเป็นหมู่บ้านเครือของบูเลอวาร์ดเขานะครับขนาดไซต์ของเขาเนี่ยประมาณ61ไร่นะครับแล้วก็มีบ้านประมาณ220กว่าหลังนะครับก็กว้างใหญ่มากๆเลยนะครับ background ของเขาคือเขามีระบบกล้องวงจรปิดอยู่แล้วที่เป็นระบบอนาล็อกนะครับแล้วก็มันมีปัญหาเรื่องภาพติดๆดับๆภาพสีเพี้ยนนะครับบางทีก็หายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีนี้ทาง beenas เราก็มาทำการสำรวจ แล้วก็ออกแบบให้ใหม่วางคอนเซปต์ให้ใหม่นะครับเป็นกล้องที่เป็นตัวระบบของ IP Camera นะครับเพื่อที่จะเพื่อความเสถียรในการทำงาน เพื่อคุณภาพภาพที่ดีขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับมันก็ลดการเดินสายได้ด้วยนะครับก็คือจากเดิมที่เราต้องเดินสายที่เป็น Analog RG6 ไปคู่กับสาย power อะไรเงี้ยซึ่งบริหารการจัดการยากอะไรเงี้ยครับทีนี้ก็จะเหลือแค่สายจะเป็นสาย VTP Cat 6 อย่างเดียวนะครับที่ไปตามตู้ไปตามตัวกล้องตามมุมกล้องต่างๆนะครับโอเคคอนเซปต์เราเป็นอย่างนี้ ทีนี้มีคอนเซปต์อะไรอย่างที่จะเล่าอีกก็คือนอกเหนือจากตัวกล้องเนี่ยทางลูกค้าเขาด้วยความที่ขนาดของตัวหมู่บ้านเนี่ยค่อนข้างกว้างในแต่ละจุดที่เราติดตั้งได้เนี่ย มันก็จะมีบางซอยที่มันค่อนข้างไกลกันมากนะครับ อย่างเช่นบางจุดจากเสาถึงเสาเนี่ยประมาณ 140 เมตรได้นะครับ เราจะไปซอยตัวเสาเพิ่มให้มันระยะมันน้อยลงเนี่ยทำได้ไหมทำได้ แต่ว่าบางทีมันเรื่องของทัศนวิสัยเอยหรืออะไรเอยมันจะไม่ค่อยสวยนะครับ ทีนี้เราก็ยึดคอนเซปต์เดิมเลยคือว่าลูกค้ามีเสาเท่าไหนเราใช้เสาเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะให้ทัศนียภาพของหมู่บ้านเป็นไปได้อย่างดีที่สุดนะครับ ก็เลยใช้ติดตั้งที่เสาเดิมส่วนใหญ่เลย 90%เลยนะครับ ทีนี้เราจะแก้ปัญหายังไงในเรื่องที่ range ระยะซอยเนี่ยมันไกลนะครับ เดิมทีเนี่ยสเปคของกล้องของหมู่บ้าน ที่นี่เนี่ยใช้ประมาณไม่เกิน 2 ล้านเมกะพิกเซล ซึ่งระยะ detect เนี่ยมันจะไม่เกิน 30-40 เมตรอย่างนี้นะครับ ทีเนี้ยพอมันเป็นโจทย์อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เลยแนะนำว่าเอ้ยควรที่จะเพิ่มสเปคความละเอียดของกล้องเข้าไปนะ เป็นตัวที่ 4 ล้านเนี่ยระยะ detect เนี่ยสามารถทำได้ถึงประมาณ 70 เมตรเลยนะครับ ก็คือครึ่งหนึ่งของซอยที่มันยาวที่สุดของหมู่บ้านเนี่ยแล้วเราใช้คอนเซปต์เนี้ยวิ่งทั้งหมู่บ้านเลย จะทำให้ไม่มีจุดอับเลย ก็จะเป็น cover ของทุกจุดของหมู่บ้านเลยนะครับไม่มีจุดบอดอะไรประมาณนี้ พอเราได้คอนเซปต์กล้องแล้วเนี่ยเราก็มาเลือกตัวอุปกรณ์ใส่กัน ตัวกล้องของเราที่ใช้เนี่ยเป็นของทาง Hikvision นะครับแล้วก็เป็นซีรีส์ 046 นะครับเป็น AcuSense ด้วยแล้วก็ Dark Fighter ด้วยนะครับก็ตรวจจับความเคลื่อนไหวได้ แล้วก็มีการทำงานในที่กลางคืนได้ดีนะครับของซีรีส์ Dark Fighter เขาเนี่ยนอกเหนือจากเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เล่าไปแล้วก็คือ4ล้านเมกะพิกเซลด้วยก็คือภาพจะสดใสมาประมาณหนึ่งเลยได้คุณภาพภาพที่มากขึ้นนะครับก็คือว่าไม่มีจุดบอดโอเคถัดไปจากเรื่องกล้องมีเรื่องของเครื่องบันทึก NVR นะครับเป็นตัว Hikvision เหมือนกันเดิมที่มันตอนนี้เราใช้ทั้งหมดประมาณ 78 กล้องใช่ไหมครับเพื่อ cover ทั้งหมดเนี่ยมันก็มี2 way ที่เราจะไปนะครับเครื่องบันทึกแบบว่า 32 Channel กับ 16 Channel ไหมที่มันจะได้ไปได้ด้วยกันทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับหรือ 64 Channel กับตัว 8 Channel ไหมอะไรเงี้ยทีนี้เรานำเสนอว่าให้เป็นตัวใหญ่ไปเลยดีกว่าเป็น100ตัว 128 Channel นะครับหนึ่งเพื่อลูกค้าได้อัปเกรดภายหน้าด้วยผมว่าบางมุมบางภาพเนี่ยยังขาดอยู่ยังอยากได้ตรงนี้เพิ่มเติมเนี่ยสามารถทำได้เลยนะครับระบบ Facility ของเราเนี่ยไปถึงหมดแล้วพวกไประบบไฟเบอร์ระบบนั่นนี่เนี่ยจะเพิ่มกล้องไม่ยากแล้วนะครับต่อไปคือสามารถทำ RAID ได้ด้วยเพิ่มฮาร์ดดิสก์ได้เยอะอะไรประมาณนี้นะครับก็คืออยากได้วันบันทึกมากขึ้นเนี่ยก็แค่เติมฮาร์ดดิสก์ก็จบเลยนะครับอีกอย่างคือบริหารจัดการง่ายนะครับเหลือแค่เครื่องบันทึกตัวเดียวการจะดูแลเครื่องบันทึกมีปัญหาแล้วก็ดูแลที่ตัวเดียวนะครับแล้วก็ดูภาพ live view เนี่ยก็ดูง่ายไม่ต้องสลับจอไปมานะครับก็คือสามารถลากเมาส์จากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายได้เลยก็คืออยู่ในเครื่องบันทึกเครื่องตัวเดียวเลยนะครับก็ประมาณนี้สำหรับตัว NVR นะครับต่อไปเราไปเรื่องฮาร์ดดิสก์ต่อฮาร์ดดิสก์เราก็เป็นใช้เป็นตัว Seagate เหมือนเดิมของ Skyhawk นะครับซึ่งเป็นซีรีส์ที่ออกแบบมาสำหรับงานกล้องวงจรปิดอยู่แล้วนะครับก็ไม่มีปัญหาโอเคผ่านไป เรื่องของสวิตช์ network ที่จะเชื่อมต่อระหว่างตัวกล้องเอยตัวสวิตช์เอยแล้วก็ตัวเครื่องบันทึกเอยอะไรเงี้ยเราเลือกใช้ของเป็นทาง Zyxel นะครับซีรีส์ GS 1350นะครับที่นี่เราลงให้เป็นตัว 26 พอร์ตนะครับซึ่งมันสามารถทำ Extend Range ได้ด้วยนะครับแล้วก็มีพอร์ตไฟเบอร์ด้วยสามารถในการเชื่อมต่อกันระหว่างตู้สาขาได้อย่างง่ายดายนะครับก็ประมาณนี้โอเคมีอะไรอีกที่จะพูดถึงต่อไปอีกระบบหนึ่งที่เราอาจจะพูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องระบบสำรองไฟเนี่ยเดิมทีถ้าเป็นระบบอนาล็อกอาจจะยุ่งยากเพราะว่าเราต้องมีอะแดปเตอร์ส่วนกลางส่งไฟไป 12 โวลต์ถ้าเป็น 12 โวลต์ก็ไปได้ไกลไม่มากกระแสกระ drop หรือว่าถ้าเราส่งไป 220 มันก็อาจจะไปกวนกับสัญญาณอีกอะไรเงี้ยเทคโนโลยีเรื่อง PoE เนี่ยก็มาตอบโจทย์ตรงนี้ว่าเราเดินสายไฟแค่เส้นเดียวแล้วก็จบเลยนะครับแล้วก็ถ้าที่นี้อยากจะ backup ทำการสำรองไฟก็สามารถทำได้เลยที่ตัว UPS ตัวนั้นนะครับทีนี้ตัว UPS ที่เราเลือกใช้ก็เป็นที่เราคุ้นเคยกันอย่างดีเป็นของ Cyber Power นะครับทีนี้เราใช้อยู่รุ่นใหญ่ตัวหนึ่งอยู่ที่สำรองไฟอยู่ที่ตัวนิติบุคคลตัวสาขาใหญ่ของเราตู้ใหญ่ของเราเนี่ยใช้เป็นตัวรุ่น OLS 3000 นะครับก็เป็นตัวใหญ่ 3,000 VA อะไรประมาณนี้ครับก็ทำให้สามารถสำรองไฟสำหรับภายในหมู่บ้านได้ทั้งหมดนะครับตรงนี้อาจจะดูแล้วอาจจะได้ประมาณ 30 นาทีเป็นต้นไปนะครับโอเคแล้วมีอะไรดีอีกเขามีเรื่องรับประกันหลังการขายคือว่าหลังจากติดตั้งมาแล้วเนี่ยถ้าเครื่องมีปัญหาหรืออะไรเนี่ยมีบริการหลังการขายคือเป็น Service on Site นะครับอยู่ 2 ปีนะครับก็ปลอดภัยหายห่วงก็คือถ้าเครื่องมีปัญหาเนี่ยก็สามารถโทรเรียกให้ทาง Cyber Power เข้ามาดูแลที่ site ได้เลยนะครับโอเคผ่านตัวเรื่อง UPS ไปมีเรื่องมอนิเตอร์อีกนิดนึงตัวเครื่องบันทึกเราเนี่ยจะไว้ที่ตัวนิติบุคคลใช่ไหมครับคนที่อยากจะดูมอนิเตอร์จริงๆอาจจะอยู่ที่ป้อมยามซึ่งมีระยะทางห่างกันอยู่ประมาณ 6-70 เมตรนะครับซึ่งถ้าเราลากสาย HDMI ไปโดยตรงอาจจะไม่สะดวกแล้วก็อาจจะได้คุณภาพภาพที่ไม่ดีอะไรเงี้ยทีนี้เราก็ใช้การแปลงสัญญาณนะครับจากตัวนิติบุคคลไปแล้วก็ไปผ่านสาย LAN Cat 6นะครับแล้วไปโผล่อีกทีที่ไอตัวป้อมยามที่เป็นคนที่ทำการมอนิเตอร์ภาพนะครับว่า ตอนนี้ภาพเป็นยังไง ตอนนี้กล้องตัวนี้เป็นยังไงบ้างยังไงบ้าง ว่าเป็นมอนิเตอร์ที่ป้อมยามใช้ดูกับตัวทีวีขนาด 50 นิ้ว น่าจะครอบคลุมทั่วถึง 78 Channel โอเค สุดท้ายเรื่องตัวอุปกรณ์ที่เป็นตู้ rack สาขาต่างๆ ที่เราติดตั้งตามตู้เนี่ยทีนี้เราเลือกใช้ของเยอรมัน rack ตัวรุ่นนี้ดีตรงที่ว่ามันเป็นการใส่อุปกรณ์ในเป็นแบบลักษณะ U นะครับคือสามารถเสียบไปเป็น UU ได้เลยนะครับเราสามารถเติมอุปกรณ์ได้มากมายหลากหลายมากกว่านะครับมีอุปกรณ์ที่เป็น spare part ได้เยอะกว่า เป็นตู้ outdoor แบบธรรมดาทั่วไปนะครับก็สามารถทำให้ช่างหรือว่าคนที่ maintenance เองดูแลแอดมินเองเนี่ยก็สามารถดูแลจัดการบริหารได้อย่างง่ายนะครับก็ประมาณนี้โอเคคอนเซปต์เรื่องสเปคคร่าวๆของที่หมู่บ้านนี้ประมาณนี้นะครับที่เหลือเนี่ยก็status งานตอนนี้เราก็เข้างานได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วก็ทีนี้งานที่เราได้ประมาณก็เป็นงานเดินสายส่วนใหญ่นะครับน่าจะเสร็จไปประมาณ 70-80%แล้วนะครับแล้วก็เหลือเป็นแล้วก็มีงาน install บ้างเล็กน้อยครับ 10-20%ก็จะแทรกภาพตรงนี้ให้ดูว่ามีงานติดตั้งเป็นยังไงบ้าง งานเดินสายอะไรเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวแทรกภาพให้ดูนะครับส่วนใน part ต่อไปน่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วล่ะแล้วก็เราจะมาติดตั้งตัวกล้องกันแล้วก็set up กันนะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูภาพตัวอย่างดูการใช้งาน แล้วก็ดูภาพบรรยากาศการทำงานบรรยากาศภาพหลังจากเสร็จแล้วนะครับยังไงก็ฝากติดตามชมกันต่อด้วยนะครับถ้าท่านใดดูถึงจบถึงตรงนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่อง YouTube ของเราช่องนี้ครับ beenAS Official นะครับแล้วก็ใครยังไม่กด Subscribe กด Subscribe ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อติดตามคลิปต่อๆไปช่องทาง Facebook นะครับ Facebook Fanpage beenas.net นะครับลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้ solution ประมาณนี้อยากได้อย่างนี้นะครับก็ทักไลน์แอดมาได้ครับที่ @beenas นะครับหรือจะโทรมาก็ได้ครับตามเบอร์โทรที่จะขึ้นตรงนี้นะครับโอเค ก็น่าจะจบคลิปนี้แต่เพียงประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวที่เหลือก็จะเป็นภาพ insert แล้วก็ยังไงฝากติดตามซีรีส์นี้กันต่อยาวๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ